อะไรนี่อะไรพูดก่อนอะไรอะไรอะไรนี่อะไร,ะไรตัวอะไรตัวอะไรงูใจกล้าเอาไหมเอางูใจกล้าไหมเอาไหมงูใจกล้าไหม <c oughs> ลูกเป็นอะไรลูกเป็นอะไรงูใจกล้าเป็น การขอม๋อกรอาเลย้ยแอาแจ้งล oh, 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 mm ูกอย่าแจ้งลูกอย่าแจ้งลูกแม่เป็นนักขมยแก๊งโอ้โอ้โอ้ แ็ดแม่อ้โอ hmm> ้โอ้อะไรเหะอลูกฮะอะไรโอ้ยอย่าแจ้งลูกนี่นายจะแจ้งลูกอะไรดิอะไร you <laughs>